สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆช่องขวัญใจพระเครื่องนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองร้อยสิบแปดค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้สามารถเพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ พระน้องเป็นพระเหมาพระบ้านนะคะ พระเหมาพระบ้านค่ะ พระเช่าเหมารวมนะคะ ต่างที่มาต่างคณาจารย์นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ อี พี นี้น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละหกร้อยบาทนะคะ องค์ละหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันนะคะ พระราคานี้น้องไม่มีรับประกันค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วแล้ว ถูกใจแล้วโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์ที่หนึ่งนะคะ องค์ที่หนึ่งค่ะ พระสมเด็จเกศชัยโยนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ แตกลามสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ ด้าน ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองของแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องขอ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองขอโทษทีค่ะ องค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่หนึ่งนะคะ เวลาพี่ๆโทรมารบกวนบอก อี พี บอกองค์บอกแถวนะคะ พี่ๆจะได้ไม่ต้องเสียเวลารอน้องหาพระนานนะคะ เพราะบางทีน้องจำหน้าพระไม่ค่อยได้ค่ะ องค์ที่สามแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ด้านบนค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ใต้ฐานค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ค่ะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ราคาคุยกันได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้านะคะ องค์ที่ห้าแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านบนนะคะ ใต้ฐานค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ ลงรักจุ่มทองมาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลงรักจุ่มทองมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ โทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆสภาพสวยงามแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ด้านบนค่ะ ใต้ฐานนะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดแถวที่หนึ่งนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่หนึ่งนะคะ ขุนแผนนะคะ พระขุนแผนนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เนื้อเคลือบแบบนี้นะคะ เปียทองด้านหน้ามาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปียทองมาสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ ใต้ฐานค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สองนะคะ องค์ที่หนึ่งแถวที่สองค่ะ พระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ขุนแผนเคลือบแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะหกร้อยบาททุกองค์เลยค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองนะคะ องค์ที่สองแถวที่สองนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ หลวงพ่อทบวัดโบสถ์โพธิ์ทองนะคะ ตำบลนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ด้านหน้านะคะ องค์นี้ใส่กรอบมาแบบนี้นะคะ องค์นี้เจ้าของเดิมใส่กรอบมาแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ตรงนี้มีรอยจานด้านข้างแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามแถวที่สองนะคะ องค์ที่สามแถวที่สองค่ะ หลวงพ่อไป่นะคะ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไป่นะคะ ด้านหน้านะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่ระลึกสองห้าเจ็ดแปดนะคะ สองห้าเจ็ดแปดค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ใต้ฐานค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาองค์ละหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่ค่ะ หลวงพ่อแดงนะคะ หลวงพ่อแดงนะคะ พระครูยาวิราชนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ อายุแปดสิบสองปีนะคะ พศสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์สามนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ด้านหลังค่ะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้ค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ อักขระลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ ราคาคุยกันได้ค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องแอดไลน์หาน้องก่อนได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สองนะคะ พระอุปชาอีนะคะ พระอุปชาหี ขอโทษทีนะคะ พระอุปชาอีนะคะ พระอุปชาอีนะคะ หลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะคะ วัดสัตหีบค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้อ่านมองเห็นไม่ชัดต้องน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ เพราะองค์นี้เลี่ยมกรอบมาค่ะ เลี่ยมกรอบมาเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หูตาจมูกปากสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีค่ะ ที่ระลึกนะคะ ที่ระลึก ในงานหล่อพระพุทธรูปนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะพศสองสี่เจ็ดสามนะคะ สองสี่เจ็ดสามค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ หลวงพ่ออีนะคะ หลวงพ่ออีค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกแถวที่สองนะคะ องค์ที่หกแถวที่สองนะคะ หลวงพ่อน้อยนะคะ เหรียญหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ องค์นี้น้องได้มาเป็นเซตแบบนี้นะคะ ได้มาเป็นเซตแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้ค่ะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องได้มาเป็นเซตแบบนี้นะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ พระพรหมปัญโยนะคะ หลวงปู่ดูนะคะ วัดสแกนะคะ จังหวัดอยุธยานะคะ พศสองห้าสามสองนะคะ เหรียญเปิดโลกหลวงพ่อทวดนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่สามนะคะ องค์ที่สองแถวที่สามนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ เหรียญหล่อโบราณนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เลี่ยมรวดแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะ องค์ที่สามแถวที่สามนะคะ หลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในนะคะ หลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ หลวงพ่อโตบางพลีใหญ่ในนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆค่ะ ด้านหลังค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านหลังอักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นเหรียญใบโพนะคะ เหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะ เหรียญเหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะคะ หลวงพ่อลีนะคะ เหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยนะคะ พาน้องขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่ห้าแถวที่สามนะคะ องค์ที่ห้าแถวที่สามนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ องค์นี้เจ้าของเดิมเลี่ยมกรอบพลาสติกมาแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ด้านหลังนะคะ ดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ใต้ฐานอุดแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาททุกองค์เลยนะคะ หกร้อยบาททุกองค์ค่ะ ราคาคุยกันได้นะคะ ราคาคุยกันได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกแถวที่สามนะคะ องค์ที่หกแถวที่สามนะคะ เหรียญพระพรหมนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ เหรียญสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เหรียญพระพรหมนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะหลวงพ่อเพิ่มนะคะหลวงพ่อเพิ่มนะคะวัดป้อมแก้วนะคะพระนครศรีอยุธยานะคะเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะพี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะด้านหลังมียันมีอักขระนะคะลายเส้นคมชัดแบบนี้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะรบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะถูกใจแล้วโทรหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หนึ่งแถวที่สี่นะคะรูปหล่อ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะคะพิมพ์หน้าฝรั่งนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบพิมพ์หน้าฝรั่งนะคะรุ่นอายุเก้าสิบสี่ปีนะคะวัดชนแดนนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะพศสองห้าหนึ่งหกนะคะสองห้าหนึ่งหกค่ะ รูปหล่อโบราณสวยๆแบบนี้เลยนะคะเก่าๆเดิมๆนะคะด้านหลังค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานต่อโค้ดเก้าสี่นะคะเก้าสี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะคะพิมพ์หน้าฝรั่งแบบนี้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะต่อมาเป็นองค์ที่สองแถวที่สี่นะคะ องค์ที่สองแถวที่สี่นะคะเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อแหลมนะคะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้นะคะด้านข้างค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะด้านหลังค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านหลังค่ะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะน้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะหกร้อยบาทค่ะโอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะเก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สามนะคะองค์ที่สามนะคะพระครูยาวิราชนะคะหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงค่ะองค์นี้มีรอยจานด้านล่างนะคะหลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดงค่ะ ด้านหน้านะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะจังหวัดเพชรบุรีนะคะสองห้าสามเจ็ดนะคะสองห้าสามเจ็ดค่ะด้านหลังมียันมีอักขระคมชัดแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะด้านข้างค่ะงานเก่าๆเดิมๆนะคะงานเก่าๆเดิมๆนะคะพี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่สี่นะคะ องค์ที่สี่นะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ เหรียญมังกรคู่นะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านหน้านะคะ เม็ดหูเม็ดตาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อเอียนะคะ ด้านข้างค่ะ เหรียญมังกรคู่แบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ที่ระลึกในงานฉลองอายุครบ เจ็ดสิบเอ็ด ปีนะคะ วัดบ้านด่านนะคะ อำเภอประจันตคามนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ลายเส้นอักขระคมชัดแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบอกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ องค์ที่ห้าแถวที่สี่นะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ ด้านล่างเป็นเสือเพ่นแบบนี้นะคะ หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ โทรหาน้องได้เลยค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ หลวงพ่อสุดนะคะ หลวงพ่อสุดรุ่นพิเศษนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ วัดกาหลงนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ ลายเส้นอักขระคมชัดแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านข้างค่ะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยนะคะ ต่อมาเป็นองค์ที่หกนะคะ องค์ที่หกแถวที่สี่นะคะ งาแกะนะคะ งาแกะรูปสิงห์แบบนี้นะคะ งาแกะรูปสิงห์แบบนี้นะคะ สิงห์งาแกะแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆนะคะ งานเก่าๆเดิมๆค่ะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังมีเชือกมีผ้าแบบนี้นะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ด้านน้องได้มาเป็นเซตแบบนี้นะคะ น้องได้มาเป็นเซตแบบนี้ค่ะ เลี่ยมกรอบมาแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ สิงงาแกะนะคะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคา หกร้อย บาทนะคะ หกร้อย บาทค่ะ โอนเงินน้องส่งให้ฟรีนะคะ เก็บปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทค่ะ รบกวนพี่ๆดูกันให้ชอบดูกันให้ใช่นะคะ ถูกใจแล้วโทรมาหาน้องได้เลยค่ะ ต่อมาเป็นองค์ที่เจ็ดนะคะ องค์ที่เจ็ดแถวที่สี่นะคะ เหรียญโบราณแบบนี้นะคะ เหรียญโบราณแบบนี้นะคะ พี่คนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ กลับหัวแบบนี้นะคะ กลับด้านแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ องค์นี้เลี่ยมรวดมาแบบนี้นะคะ งานเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆคนไหนชอบถูกใจโทรหาน้องได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ค่ะ น้องเปิดให้พี่ๆในราคาหกร้อยบาทนะคะ หกร้อยบาทค่ะ งานเก่าๆเลยนะคะ งานเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้ทุกองค์เลยค่ะ อี พี นี้ ถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดหรือหาข้อมูลมาผิดพลาดประการใดน้องต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ อี พี นี้ถ้าพูดไวไปพูดไม่รู้เรื่องยังไงต้องกราบขออภัยด้วยค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หก สอง ศูนย์ ศูนย์ ห้า ค่ะ เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยนะคะ เบอร์นี้เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้เลยค่ะ หรือจะสแกน คิว อาร์ Code เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้นะคะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ ไลน์น้องชื่อปุ้มปุ้ยนะคะ ฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ อี พี นี้น้องขอจบเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ กราบสวัสดีค่ะ